สวัสดีค่ะทุกคน คลิปนี้ neng ก็จะมาทำคลิป มีอะไรอยู่ในตู้เย็นนะคะ ก็เป็นตู้เย็นมิตซูบิชินะคะ ตู้เย็นที่บ้านสองประตูแบบนี้นะคะ อ่ะ ไปดูชั้นบนกันนะคะ ชั้นบนช่องนี้จะเป็นช่องฟิตนะคะ จะมีพวกเนื้อสัตว์นะคะ อยู่ด้านนี้เอาไว้ทำกับข้าวนะคะ แล้วก็อันนี้จะเป็น ข้าวนะคะ ข้าวเวฟ ข้าวแช่แข็งของเซเว่นนะคะ ก็ มีด้วยกัน สี่ห้าห่อนะคะ ไว้แบบ หิวตอนกลางคืนอะไรเงี้ย ก็มาเวฟกิน ชั้นนี้ก็ยังเป็นของสดอยู่นะคะ ก็จะมีกุ้ง นะคะ แล้วก็มีพวกเนื้อสัตว์ อันนี้เป็นของแม่ที่แบบเอาไว้ทำกับข้าวตอนเช้านะคะ ของหนึ่งก็จะเป็น พวกเนื้อแพ็คๆหมูแพ็คๆอะไรพวกเนี้ย ซื้อมาจาก ที่ห้างนะคะ ของเบทาโก ชั้นถัดมาก็จะเป็นตรงนี้น้ำแข็งนะคะ นี่ไปซื้อมาจากเซเว่นนะ ก็น้ำแข็งกดถุงนะคะ ตรงนี้ก็เป็นช่องทำน้ำแข็งเหมือนกัน ส่วนด้านนี้ข้างประตูนะคะ ก็จะเป็นปีโป้นะคะ ปีโป้แช่แข็ง ก็ หน้าตาก็ คืออันนี้แหละ หลายๆคนน่าจะมีนะที่บ้าน แช่แข็งอร่อยดี แล้วก็จะมีตัวดูดตัวดูด นะคะหักกิน เนี่ยชั้นบนก็จะประมาณนี้นะ มาดูชั้นถัดไปนะคะ ชั้นถัดไปก็จะเป็นชั้นนี้ เป็นชั้น เครื่องดื่มชูกำลังนะคะ เป็นพวกกระทิงแดง อะไรอย่างนี้นะคะ แล้วก็มีเครื่องดื่ม แอลกอฮอล์นิดหน่อยนะคะ โคโรนา มีสไมนอฟแอบอยู่ข้างใน นะคะ ชั้นนี้ก็จะเป็นพวกเครื่องดื่ม ชั้นถัดมานะคะ ก็จะเป็น นมนะคะ นมของเมจินะคะ แล้วก็จะมี โค้กขวดนะคะ มีสเปรดมีน้ำดื่มขวดใหญ่ ตอนนี้ก็จะมียาคูนะคะ เป็นยาคูไลท์นะ อันนี้ก็จะมี รถยาคูมาส่งในหมู่บ้านนะคะ ก็สั่ง มาเป็นยาคูไลท์ มีสับปะรด มี อ่ามะละกอนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นโค้กไลท์นะคะ ที่บ้านจะกินโค้กไลท์ แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นเซเว่นอัพไลท์นะคะ แล้วก็ด้านในนู้นก็จะเป็น ชาเขียวนะคะ กับน้ำแร่มองเฟอร์นะคะ ชาเขียวลูกชายกิน ก็จะมีของฟูจิด้วยแล้วของ อะไรอะอีกยี่ห้อหนึ่งจำชื่อไม่ได้ ชั้นถัดมานี่ก็จะเป็นไข่นะคะ ก็มีน้ำดื่มอยู่ด้านล่างเป็นน้ำดื่มสิงห์นะคะ และแอบมีมะม่วงดอง หนึ่งห่อนะคะ แล้วก็มีเต้าหู้ไข่ สองหลอด ตัวนี้เป็นไส้กรอกเบทาโกนะคะ ซื้อหนึ่งแถมหนึ่ง อันนี้นมคาร์เนชั่นไว้ทำกับข้าวนะคะ แล้วก็มี ซอสซัมจังนะคะ ซอสเกาหลี หรือน้ำพริกเกาหลีนั่นแหละ ส่วนชั้นล่างก็จะเป็นช่องผักนะคะ จะมีกะปิอยู่ข้างใน แล้วก็น้ำตาลปี๊บ ตรงนี้เป็นเกล็ดขนมปังนะคะ ต้องมาแช่ตู้เย็น แล้วก็เป็นพวกผักของสดอะไรพวกนี้ พริกมะนาว อันนี้มะระ นะคะ ช่องผัก มาดูด้านข้างมั้ง ด้านข้างก็จะมีไข่ไก่นะคะ มุมนี้ก็จะเป็นมุมยาพวกยาทาแผลร้อนใน ยาหยอดตานะคะ ยาทาสิว สองขวดนี้เป็นแยมนะคะ แล้วก็อันนี้เป็น โยเกิร์ตบังกะเลียนะคะรสน้ำผึ้งอันนี้ชอบกินมาก อันนี้เป็นครีมของแม่นะ แล้วก็มีโบฮิมะ อ่า แล้วก็อันนี้เป็นเนยนะคะ มีเนยจืด เนยเค็ม ซื้อเอาไว้ทำกับข้าวนะคะ อันนี้ก็เป็นขนมอะ ที่แบบว่ามีไฟเบอร์ นี่ของลูกชายนะคะ แล้วก็มีคุกกี้ ด้านนี้ก็มีวาซาบินะคะ แล้วก็อันนี้เป็นน้ำเชื่อมนะคะ เป็นไซรัปของ Starbucks เอาไว้เติมกาแฟนะคะ มีน้ำหอม น้ำหอมแช่ตู้เย็นบางส่วน บางส่วนก็อยู่บนห้องนะคะ นี่ก็เป็นช็อกโกแลตไมโล นี่เป็นลูกเกดนะคะ ด้านหลังตา หลอด ด้านล่างนี่ก็จะเป็นพวกคนอร์ก้อนนะคะ แล้วก็ซอส ซอสตอสนะคะ แล้วก็เป็นพวก ซอสบาร์บีคิว ทำสเต็กอะไรพวกนี้นะคะ มีมายองเนส มีมัสตาร์ดนะคะ นี่เป็นน้ำชาบู น้ำชาบูอันนี้ดีมากเลยนะ ใครทำชาบูเนี่ยซื้อสำเร็จ มีขายตาม บิ๊กซีหรือว่าแมคโครนะคะ อันนี้หนึ่งซื้อมาจากแมคโครนะคะ มี นมข้นนะคะอันนี้ไว้ทานกับขนมปัง แล้วก็โอเลี้ยงคอฟฟี่ค่ะ อันนี้น้ำจิ้ม พันท้ายนะคะ ทานไม่หมดก็เลยเอามาใส่ตู้เย็น มียาย้อมผม แล้วก็มีอันนี้ อันนี้เป็น เจลแปะลดไข้นะคะ ตู้เย็นบ้านเนี่ยก็จะประมาณนี้นะ เยอะหน่อยแน่นๆ อยู่กันห้าคนนะคะก็ของ ก็จะประมาณนี้นะคะ ใครที่ชอบคลิปนี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ด้วยนะคะ ขอบคุณที่รับชมนะคะ คลิปหน้ามีอะไรอีก อย่าลืมติดตามชมด้วยนะคะ